Final round งานแข่งแวนการ์ดโอเวอร์เรสนะคะ ระหว่างสโตยเคียแมกโนเลียคาบูโตะกับบรันเกตเซรัสไวท์นะคะ
เปลี่ยนสอง เปลี่ยนสามเปลี่ยนสามนะครับ
ครับผม
นะครับ
เริ่มก่อนเลยครับ
Stand up ครับ
แวนการ์โตเริ่มจั่วครับ ทิ้งมือหนึ่ง ไลท์ skill ครับสวัสดหนึ่งจั่วการ์ดสองใบ ทิ้งใบนี้ครับ ผ่านเลยครับ
จั่วครับ ทิ้งหนึ่งครับ
ครับ
ride van ครับ เริ่มหลังจั่วหนึ่งนะครับ skill ครับ หาคุกขึ้นมือ
ครับผม
ตัดเลยครับ
ครับผม ครับ
คอครับ ขอนี่นะครับ set order ครับ rest หนึ่งสองสามครับ
โอเค
8,000ครับ
เข้าครับ
drive check ครับ
การแท็กครับเทิร์นจั่วครับ
ผ่าน turn ครับ
ทิ้งครับ ได้ skill ครับขุดออเดอร์หนึ่งใบเอาขึ้นมือ10 Vanguard ครับ
over เข้าครับ
ผ่านเลยครับ
Stand and draw ครับ ทิ้งมือหนึ่งครับ ride Vanguard ขอมือหนึ่ง call ครับ soul blast หนึ่ง top กองครับ 11,000ครับ
over เข้าครับ
drive check ครับเอาข้างครับ 28,000ครับ
สองคิ
ผ่าน turn ครับ
ได้ดอกครับ เออ
อันนี้แปะออเดอร์โจสอน
บ้านหนึ่งครับกดสองใบนี้ เร็วแล้วก็ skill ที่ลงมาครับสองบ้านหนึ่ง ขอน้อง ไล่ออเดอร์ครับ เปิดแค่3ใบ มาลงครับ
มันต้องบังคับทิ้งไหมครับ
ไม่เกิน1ใบ
ไม่เกินหนึ่งใบโอเคครับ
ครับคอยุงครับ อันนี้บอกว่าเมื่อประกาศถึงแมนโนตีออก14นะครับ13ใบครับ
No guard ครับ
ดอครับครับ ข้างนี้ครับจั่ว แดงครับ
Damage check heal ครับ พลัง van
ชี้หลังครับ14ข้างครับ18ไม่เข้า24ครับ
24 no guard ครับ heal ครับ พลัง van
ที่ไม่ได้เป็นเพลงพระโซโจครับ ผ่านเลย
Stand and draw ครับ ทิ้งหนึ่ง ride van นะครับ เขาหนึ่งสับสองครับ Call ครับ soul blast หนึ่ง top กองครับ ยกตัวนี้ Call ครับ call การ์ดบนมือหนึ่งใบครับ เจิน20,000สามใดครับ23,000สามใดครับ
43ครับ
43สองใดนะครับ
ครับ
First check ออ van ครับ ออ van ครับ
ถ่ายครับ
ขอบคุณครับ
<laughs>
23,000